โลโก้ 3D แบบนี้นะ ทำยังไง นะครับ เราก็จะพิมพ์ด้วยเครื่องนี้เลยครับ นี่ อันนี้คืองานโลโก้ 2.8D นะเนี่ยนะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาแกะนะ โอเค ก็จะพิมพ์ออกมาได้อย่างนี้เลย ก็ประมาณนี้นะตัวนี้เป็นงานพิมพ์แบบ FDM หรือแบบเส้นนะ นี่ ตัวนี้เป็นงานวาดไฟล์จากลายเส้นนะครับ ด้วยโปรแกรมยก งาน 3D นะฮะห้ามขอไฟล์นะฮะตัวนี้เป็นไฟล์โลโก้สำนักงานตำรวจนะครับนะตัวนี้เป็นงานพิมพ์ 2.8D นะฮะพิมพ์หน้าเดียวนะด้วยเครื่อง 3D นะ ประมาณนี้ลองดูนะฮะ ความเนียนความยก ขนาดไม่จำกัดนะครับสั่งขนาดเท่าไหร่ก็ทำได้นะครับ สนใจงานประมาณนี้นะครับบอกเราได้เลย มีไฟล์งานพร้อมพิมพ์นะหรือจะงานพิมพ์เรซินแบบนี้นะ ชิ้นนี้จะเป็นงานพิมพ์เรซินแบบ 3D นะ พิมพ์หน้าหลังพร้อมกันเลยนะไม่ใช่งานประกอบนะเนี่ยนะ จะเป็นงานพิมพ์หน้าหลังพร้อมกันเลย นี่ ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะ ก็ออกมาจากเครื่องเนียนๆแบบนี้ได้เลยนะเนี่ยนะมาดูลองซูมดูใกล้ๆแบบนี้ฮะเนี่ย อันนี้สียังไม่แห้งนะครับนะสียังไม่แห้งดี แต่ก็ให้ดูว่ามัน คมเนียนแบบนี้เลยอันนี้คืองานพิมพ์เรซินนะ โอเค ส่วนชิ้นนี้คืองานพิมพ์แบบเส้นหรือ FDM นะ แบบเส้นก็จะได้ประมาณนี้ นะ มันก็ยังมีความเป็นเส้นแต่ก็คือเนียนนะฮะตัวนี้เราตั้งค่าให้มันละเอียดพิเศษนะฮะ ก็จะเนียนเลยนะเนี่ยนะ ลองดูนะ ตามร่องนี้นะ แต่ถึงเราจะตั้งเนียนยังไงนะครับมันก็ยังสู้เครื่องพิมพ์แบบเรซินไม่ได้ เรซินก็มีข้อจำกัดก็คือเรื่องของขนาดนะครับ ส่วนความเนียนก็แบบนี้เลยนะ ถือว่าเนียนมากนะครับเราใช้เครื่องพิมพ์ 16K นะ ประมาณนี้นะครับ 3D นะโลโก้ตำรวจแห่งชาติ 3D ย้ำนะครับห้ามขอไฟล์งานนะครับ จ้างทำจ้างได้นะครับยินดีทำให้เลยนะ พร้อมทำนะเพราะว่าไฟล์วาดไว้แล้วนะฮะตัวนี้ใช้เวลาวาดประมาณ1ชั่วโมงนะฮะ
ณัฐดีไซน์ตาก